โอ้เจอกระเป๋าแล้วไปนะเฮ้ยอยู่นี่คือการปล้นหุบปากในคอยาว ผมนี่คอยาวจริงๆเลย โอ้ฉันจะลิงน้อยจะอ้วนโอ้ย นี่ โอ้ดูดูโดนยิง กากจริงๆเลย ฉันนี่แอบเนียนจริงๆมากเลยหยุดนี่คือการปล้นเพราะอะไรนะเออ เล่นไหมนะไอ้หนูฮะฉันนี่เก่งจริงๆเลยนะบอกให้เลยไม่มีใครทับเทียบเท่าฉันได้ โอ้ย นายนี่คือใครกันแน่วะเนี่ย ฉันคือปูสเปดอืมสเกลเอ้ยนี่มันตัวกูนี่หวะยิงแม่งเลยจริงโอ้ยชนะแล้วนี่โอ้เย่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 ฉันนี่มันเก่งเหนือเทพเหนือ เกมหัวโกอะไรเนี่ยฉันมันไม่ชอบเล่นเกมนี้เกมมันกากเหี้ยโอ้ โอ้ยฉันคิดว่าฉันยังไม่อยากจะเล่นกับมันแล้วนะมันกากมากเลยมันต้องเปลี่ยนทีมเนี่ยเฮ้ย โอ้นี่มันคือ ปืนไม้นี่หว่าเว้ยสุดยอด Amazing อืมนี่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  นี่เฮ้ย ว้าวฉันไม่ได้ได้หมวกมานานแล้วนี่หมวกนี่มันเป็นหมวกที่ พี ทู พี เคยได้ดิ อืมเฮ้ยไอ้หนู มาแลกกับหมวกนั่นไหม เออมาแลกกับหมวกฉันไหมฉันมีของดีนะเดี๋ยวฉันจะให้ดู ของดีเลย ฉันมาฉันมีของแรกนั่นก็คือน้ำเมือกกับไอ้นี่กระดาษเช็ดตูดโอเคนะกระดาษเช็ดตูดเนี่ยฉันที่ฉันจะเอาของขนาดนั้นหรอกมันกากจะตาย ฉันจะเก็บไว้เองนั่นแหละอืม อืมพูดว่าอะไรนะ เฮ้ยหยุดในไอ้หนูมาหมวกฉันเหรอฉันก็มีของแลกเปลี่ยนนั่นก็คือหมวกทรงพลังเฮ้ยหยุดไปฉันได้ก่อนนะเว้ยโอ้ยหุบปากไปไอ้เออไอ้แดกเอ้ยนายที่แดกเหรอเออฉันก็แดกเหล้าไปดีกว่าเออช่างแม่งเลย พูดชื่ออะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงฉันมีของแลกฉันมีหมวกไอ้นี่แลกเอาไหมหมวกที่ฉันเก็บไว้หลายสัตว์โอ้โหหมวกหนาวๆเงี้ยวกากกินไปเลยไม่ต้องเอามาแล้วไอ้หมวกที่พูเนี่ย อะไรนะคิดว่าหมวกมันกากเลย นี่หาเรื่องชัดๆเลยนี่มา อ๋อเฮ้ย ไม่ไหวแล้วนี่โอ้เฮ้ย ไม่ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเอ๊ะอ้าโอ้ย ว่า ตายตายโอ้ยกูยอมแพ้แล้วโอ้ยแค่บัดเดียวก็โดนตายแล้วโอ้ยโอ้จริงเจ็บโอ้ ไปแล้วนะ เงี้ย ไปเลย ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เอ้ เฮ้ยพี่ ผมขอให้พี่เปิดของกินได้ไหมไม่ ของกินมันอยู่ในกล่องผมต้องการมีแซนด์วิชด้วยนะ ขอร้องมีแซนด์วิชอยากกินไหมขอร้องแล้วนะอืม หมอครับ